สวัสดีครับ มาปะกั๋นแหมแล้วนะครับผม วันนี้เฮาก็จะมีเมนูลำๆ มาแหมแล้วนะครับ แก๋งผักปังใส่จิ๊นส้มนะครับผม นี่ครับ ผักปังสีเขียวดอกงามขนาดครับผม ผ่อเต๊อะ โอ้ ผักปังก่ำลังดอกงามๆ เนาะ เดี๋ยวเฮาก็จะแก๋งใส่จิ๊นส้มนะครับ นี่ครับ จิ๊นส้มนะครับ แก๋งใส่จิ๊นส้มกับบ่าเขือส้มน้อยนะครับ จิ๊นส้มนี่ก็ใส่สองห่อปอละ นี่ก็เป๋นบ่าเขือส้มน้อยตี้เฮาได้ปลูกไว้นะครับ เดี๋ยวเฮาไปผ่อเครื่องพริกกั๋นนะครับผม เครื่องพริกก็ตำง่ายๆ ครับผม ก็ใส่พริกแห้งนะครับ หอมขาว ตะไคร้ เมล็ดผักชี กะปินะครับ แล้วก็น้ำปลาร้าเนาะ ตำใส่ไปเลยครับ ไปครับ เดี๋ยวเฮามาแก๋งกั๋นเลยครับผม อันดับแรกเฮาก็ตั้งหม้อขางนะครับ ถอกน้ำใส่ลงไปครับผม เสร็จเดี๋ยวเฮาก็จะใส่น้ำปลาร้าสักนิดหน่อยนะครับผม เพิ่มความนัวเนาะ นี่ครับ คนหื้อทั่วเลย ปล่อยทิ้งไว้หื้อน้ำเดือดนะครับ น้ำก็เริ่มเดือดแล้วครับผม เดี๋ยวเฮาก็เอาน้ำพริกตี้เฮาตำไว้นะครับ ใส่ลงไปเลย หอมขนาดครับ หอมเครื่องพริกแก๋งนี่นะ ปล่อยหื้อน้ำเดือดครับผม น้ำก็เริ่มเดือดแล้วครับ เดี๋ยวเฮาก็จะเอาบ่าเขือส้มนี่ครับ ใส่ลงไปเลยครับ ใส่เป๋นแก่นนี่ครับ ใส่ลงไปเลย น้ำเดือดเฮาก็จะใส่ผักปังนะครับ เดี๋ยวเฮาก็จะเอาผักปังใส่ลงไปเลยครับ แก๋งผักปังนี่ต้องใส่ส้มตวยนะครับ ถ้าบ่ใส่ส้มมันจะบ่ลำนะครับ ใส่ส้มบ่าขามก็ได้ ใส่บ่าเขือส้มก็ได้นะครับ หรือว่าบีบน้ำมะนาวใส่ก็ได้นะครับ นี่ครับ เฮาก็ย่วมผักปังใส่ลงไปเสร็จ เฮาก็คนหื้อมันเข้ากั๋นนะครับ หื้อผักปังมันหยอบนะครับ หอมขนาดครับผม น่ากิ๋นมากเลยครับผม เดี๋ยวเฮาก็ปล่อยทิ้งไว้สักกำนะครับ เดี๋ยวเฮาก็จะใส่จิ๊นส้มลงไปเลยนะครับ จิ๊นส้มตะกี้ก็นักขนาดครับ พอดีว่าผมเอาไปแกล้มน้ำลำไยก็เหลือน้อยเดียวนะครับ เฮาบ่เน้นจิ๊นส้มเนาะ เฮาเน้นผักปังครับ ความลำของมัน จิ๊นส้มนี่ก็บ่เต้าใดนะครับ ใส่เป๋นพิธีครับ น้ำก็เดือดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเฮาก็จะปรุงรสด้วยผงนัวนะครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยครับ ใส่แล้วก็คนลงไปนะครับ ถ้าบ่ใส่มันก็จะบ่ลำนะครับ โอ้ หอมขนาดครับผม เดี๋ยวเฮาก็จะมาจิ้มกั๋นผ่อนะครับ แก๋งผักปังนะครับ ใส่จิ๊นส้มเนาะ เหมาะขนาดครับผม ส้มๆ เปรี้ยวๆ สูตรเด็ดครับ ใส่น้ำปูไปตวยเน่อ จะได้ลำ จะได้หอมน้ำปูนะครับ ถ้าบ่ใส่มันตึงบ่ลำนะครับ ผมเยียะเมื่อใดผมใส่น้ำปูตลอดนะครับ นี่ครับ สีสันมันก็จะน้ำเข้มข้นแหมหน้อย หอมน้ำปูแหมนะครับ ดูครับ โอ้ย หอม หอมน้ำนัวขนาดครับ เรียบร้อยแล้วครับผม แก๋งผักปังใส่จิ้นส้มนะครับ เดี๋ยวเฮาก็จะไปกิ๋นกั๋นเลยนะครับผม นี่ครับผม เทลงไปเลยครับ โอ้โห หอม หอมเครื่องพริกแก๋ง หอมน้ำปู หอมจิ้นส้มนะครับ อ้าว น่ากิ๋นขนาดครับ มา มากิ๋นตวยกั๋นเน่อครับ แก๋งผักปังใส่จิ้นส้มใส่น้ำปูนี่นะครับ ใผบ่เกยกิ๋นก็ลองมาจิมตวยผมเน่อ